นะตอนนี้เราก็ยังคงเป็นห่วงนะฮะปลาบู่อีกตัวหนึ่งเนาะที่ยังหาไม่เจอนะครับผมนะครับ เพราะเมื่อวานนะเจอแค่ตัวเดียวนะครับ ทีนี้นะตอนที่พี่เสือลงกับย่าชิเมื่อเช้าเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอ ตอนพี่เสือขึ้นมาปุ๊บ
ตอนนี้ลุงช่างจะดึงไม้ออกแล้วตอนนี้
ไอ้ พอฟื้นบอกว่าเห็น
นี่ฮะ
นะ ป้าคำใสก็ลงไปก็ยังหาไม่เจออีก
นี่นะคะ เราลงไปเมื่อเช้าก็ยังไม่เจอเนาะเสือ
ป้าคำใสก็หาไม่เจอมาตอนบ่าย
อ่ามันอยู่ไหน
พลังฮะจองพลังจะไปเอาไม้หนึ่งค้อนนั้น
อ้าวอ้าวเอามาลุ้นกันว่าจะขึ้นมาได้ไหม
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะว่าลุงช่างจะยกขึ้นมาได้ไหมยกขึ้นมาได้ไหม ไม่มีอะไรที่ลุงช่างทำไม่ได้นะคะทุกคน
ได้ ทำได้
นี่นะคะโอ้ยต้นไผ่นี่งามงามเนาะ ขอสักสองต้นได้บ่นี่นะ
เอาดาด้าดาด้า พอจะเห็นไหม น้องบูน้องบูตัวที่สองอ่ะ ดาด้ามุดลงไปเลย
ถ้าเห็นจะรีบกระโดดลงไปช่วยชีวิตของเจ้าบาบูเลย ไม่เห็นลุง เจ้าแล้วพ่อฟื้นเห็นกับเบ้คำสายกันลงไปหาซะเล่าหากันไม่เห็น
พอฟื้นนั่นแหละบอกว่าเห็น เออ เออแบบนั้นน่าจะมีแววอยู่นะ สุ่มเขาเรียกสุ่มนะคุณผู้ชมนะฮะ เออนั่นแหละเขาเรียกสุ่ม สุ่มจับปลา ปลานั่นปลาขาว
ปลาบูมีสองตัวเจอแล้วตัวหนึ่งแต่ไม่เจอตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเย็นนี้เขาอาจจะ ให้เราเห็นก็ได้
อืมเนาะ
ตอนนี้ยังร้อนอยู่ ถ้าพี่นิกอยู่เจอตั้งนานแล้วถ้าพี่นิกอยู่นะ อ้าว
ผู้จะเอานี่ให้ลุงฟื้น
ไอพ่อเอามาตอนนี้
ปุ๊ทำก๋วยเตี๋ยวให้ลุงฟื้นเหรอ
เอาโลดเลยพี่พ่อจะเอา
กินเป็นเทวล่ะ เอาให้ยังกระดูกหมูครับ
เอาก็ให้
ตอนนี้นะตอนนี้ทุกคน
ก็ให้ดาวเลือก ไอเรื่อง
หิวแล้วนะมาเติมพลังกัน
กระดูกหมูเขาไปเฮ็ดต้มเฮ็ด
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
น้ำซุปผัดเอากระดูกหมูแห้งบ่
โอ้ ทำไมน่ากินจังเนี่ย
เอาอีพ่อฟื้นอยาก้เนาะ
โอ เล้งเลยนะเนี่ย
อีพ่อฟื้นเอาสร้างเอาเนาะ
โอ้ฟื้น
พูด
ปาจัดเต็มเลยครับพี่น้อง
หมูตุ๋นเลยนะฮะ
หลังจากนอนตื่น เลยมาเอาสิ่งนี้
เวลามอน
เปื่อยเป็นเปื่อยได้น่ะ
ถ้วยพิเศษ
เวลานอนเขาไปกวนเลย
เออ
เอ
อ๋อย
เอ้ย
อลุงช่าง
ปาด
เอออุ้ยร้อนแล้วร้อนแล้ว
ผมบ่ได้กวนผมยางมานะอาปากชั่วโมอยู่ ผมก็ยืนเบิ้งประมาณสิบนาทีเบิ้งบัญชีทายเพิ่นไป นี่กับบันเปลี่ยนท่าบันบ่อ้าหดปากโอ้ยบ่ได้ซ้ำก็ว่า ก็เลยบ่กวนซ้ำ เขาสมองน่ะนั่งเบิ้งนี่เดี๋ยวจะอิ่มสิมามากวนยังไงเดี๋ยวนี้นะ
เอาลุงมื้อเช้านี่คิดว่าเราอันคิดว่าเราไล่สดเด้เราเฮ็ดจังซี่แหมตาเราก็หลับ
อ่านว่าไปได้คือเอาได้
อ่ะอีหลี
ปานเพิ่นมานั่งเฝ้าเขาน่ะยายอันเลี้ยงแมวนี่ก็ได้
ขอย่าง ขอย่างกายมากมื้อเช้านี่
พาไปบุญไปหาหมอกับหมอหมอยุดไปสั่นมา
หมอก็หยุดเอ้าเบิ่ง
เอฟซี
ขึ้นรถเสือรถเสือก็บ่ไปนะ
มอเตอร์ไซค์ป้าดาก็น็อก มอเตอร์ไซค์ป้าดาก็น็อกที่ล้อ
รถก็เสียบอกว่าที่เอาเอาแมว
ใบบุญก็ป่วย
ขึ้นรถเสือรถก็ดับ
มีรถพาไปบุญไปหาหมอ
คุณภาษาอังกฤษ
เอ้า ขึ้นรถเสือรถเสือก็ถอยหลังก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้
เออรถ
แล้วทีนี้
ใบบุญเนี่ยเป็นต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะ
ไปรถเสียก็ รถเสียก็ไปไม่ได้
แล้วพาไปเมื่อเช้านี้รู้ไหมไปก็ร้านเขาก็ปิดเขาบอกว่าเจอแต่ป้ายหยุดสามวัน
อ้าว
ไม่ดา
มาอีหมอน
อ๋อถ้วยนี้ของแม่ดาแม่ดาเขาไม่กินเนื้อ
บาท
เขากินแต่น้ำอย่างเดียว
ไม่ดาหัวใช้ข้าวมา
เสือ เสือพาไปก็สมมุตินะ เอฟ ซี
เอาอีกแล้ว
เอฟ ซีตัวยง
ทุกช่อง
F
สมมุติว่า
ทุกช่องเลย
เอฟซีตัวยงนั่นน่ะ
เออ
เอฟ ซีตัวยง
เราไปเห็นเออ
เอฟซี เหรอ
โอ๊ยไม่สมมุติดีกว่าเขาจริงดีกว่า
อีหยังอ่ะ
เอฟ ซี ตัวจริง
เอฟ ซี ตัวจริงเขาดูไลฟ์สดเมื่อเช้า
ดูดูทุกช่องเขาดูทุกช่องเขาดูให้กำลังใจทุกคน
เออ
เออ
ปุ๊
ดาพ่อบ่น้ำ
ปุ๊นี่ไม่ใช่เอฟซีเรานะเนี่ย
เอาอีกเอาอีก
ปุ๊เนี่ย
คิดว่าเป็นเรื่องจริงแล้วกัน เอฟซี
พอบ่นี่
เอาเรื่องจริงเลย
เอาอีกเอาน้ำอีก
คือไปเจอเด็ก กับแม่เนี่ย
โอเค
อุ้มลูกมา
โอ้ย มันแม่นเอฟเฟกต์ลายแท้เนาะ
ไอเราก็ดูไปเฮ้ยเสือมันจะร้องไห้จริงเหรอ เออมันเอาจริงว่าจะร้องไห้อยู่ เสือให้พี่เสือเนี่ยให้ตังค์ไปสองร้อย
เสือเจอเมื่อไหร่เมื่อเช้าอ่ะ
เขาเจอที่ไหนเสือเสือ
ถามว่า ถามว่าพี่เสือ
ฮะ
เจอที่ไหน
เนี่ย
ป้ายรถเมล์ที่ตลาดบางกะปิ
เสียตังค์สองร้อยฟรีไหม มันก็จริง
อืม
มันก็จริงเลยนะ มันก็จริงเลยนะ
เออ
หน้าบานๆเนี่ยก็กระด้งขึ้นมาทีนี้
นี่นะครับทุกคน
โอ้หน้าบ้านเลยเหรอ
ปากกว้างๆหน้าบานเป็นกระด้งเลยทีนี้เต็มหน้าจอเลย
โอ้ ยแปลว่าดูทุกช่อง
นี่นะฮะตอนนี้นะฮะ
เป็น
เอฟซี
ลุงช่าง
รอบ
นี่
กำลัง
ไผ่รอบมัน
นะพูดถึง YouTube ทุกช่องเลยนะฮะเพราะ
รอบไผ่รอบ
เอาว่าไปวะ
ว่าเขาเป็นเอฟซี นะฮะ
แต่ละคน
เขาเป็นเอฟ ซี เรา
อ่า
พอพอฟื้นก็มีอะไรพอฟื้นน่ะ
มามามา
พี่เสือไม่เอาเหรอ
วิ่งมาวิ่งไป
วิ่งอย่างเดียวใช่ไหม
โอ้ย
เอาวิ่งอย่างเดียว
โอ้ย เมื่อเช้านึกว่าพ่อฟื้นเป็นฮิตโตก
สวัสดีค่ะ อยู่กับตู้แม่น้องหมิวนะคะ
เป็นเลยวะ
อ่า มื้อบ่ายนะคะมื้อบ่าย
มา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 กิน
มื้อบ่าย
ว่าเป็นฮิตโตก
ตุ้มโฮมมื้อบ่ายนะคะ
มันได้เจ็ดนาที
กลัวมันเป็นฮิตโตกไม่ดูนะ
ก็ต่อไว้ใหม่ส
ไอเราก็ตื่นมา
ิ
แต่ละคนเนี่ย
ต่ออีก แป๊บหนึ่งนะ
เป็นรอบเวลาไขเวลาใหม่
แป๊บหนึ่งมาต่อ
เนี่ย
เสือกินแซ่บแล้วแล้ว
ก็ใส่ดอก อะไรนะ ดอก เนี่ย ตำป่า
ใส่ระวัง ตำปลาเนาะใส่หอยใส่ปลาใช่ไหมคะ
ตำป่า มีปูมีทั้งผักมีทั้งไม้มีทั้งผักดองหมูยอ
อืม อืม อืมอืม ตำปลา
ทำไมเราไม่นั่งโต๊ะ
นั่งรถ
ไม่จริงหรอ
มาได้
ไอ้เราชู มาเสือแล้วนี่เอาดาดาแกนี่แหละ
มา ไปแล้วเหรอ
ว่าไม่ได้นั่งนั่น เอา มาจ้ามา
หมดเลยว่าว่าเป็นคนถ่ายเลย
ถ่ายแล้วดูอยู่ใช่
มามา
ใช่ไหมเห็นไหม
อืมเสือเครื่องร้อนแล้วกัน
ว่ากันอยู่โวย
โอ้โห อร่อยไหมดาด้า
อร่อยมากค่ะ ซดน้ำจนเกลี้ยงเลย
อันนี้เป็นเส้นเล็ก โอ้โหน้ำจะหมดแล้วเติมน้ำหน่อยไหมคะ
งานนี้ลุงช่าง
อืม
เอาเลยตามสบาย
<laughs>
นะ
โอ้โห
เผา ยูทูบ ทุก
อันนี้น้ำซุปนี่สูตรที่ลุงช่างทำตามของ
เผาเผายูทูบทุกช่องว่ะ
ไอ้พี่คนนั้นน่ะของลุงน่ะ
อืมไม่ต้องปรุงเลย
เออนะฮะ
ว่าแต่ไม่ไม่พูดถึงลุงลุงช่าง
ความจริงอ่ะ ถ้าเราไม่อยากเผ็ดนะ
นี่ก็ส้มตำนะฮะ
ลุงช่าง
เมาส์เมาส์ก็ได้เผาก็ได้
เขาก็ได้
อากาศร้อนมากตอนนี้ระอุเลยคุณผู้ชม
ดูดูดูหมู
ลุงช่าง
โอ้
ดูหมู
เผา
หมูนุ่มละลายในปาก
เนื้อเนื้ออืม
เอาวันนี้หมูเรา
เนื้อเนื้อนุ่ม
ให้ให้ให้ร้านทำหมูเขา
ตำป่า หอยจ้ากิน
อ่านะบรรยากาศยามบ่ายจาก
อ่า ใส่เครื่องบดให้เลย
ครัวเตี๋ยวสมพรปากนะคุณผู้ชมนะครับ
จ้า จ้าโดนใส่ร้าย